พ่อของลูกทิ้งไปต้องทำยังไง เรียกร้องอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าคุณหยุดดูคลิปนี้เพราะคำว่าพ่อของลูก ผมบอกให้คุณหยุดใช้คำนี้ก่อน เพราะว่าคำนี้มันทำให้คุณไม่ไปไหนสักที การที่คุณเรียกแฟนเก่าว่าพ่อของลูกแบบนั้นเท่ากับว่าคุณเอาตัวไปผูกมัดเขาให้ค่าเขาเกินกว่าความเป็นจริงทำให้เขาสูงส่งเหมือนเขาเป็นผู้ชายคนสุดท้ายของคุณ เหมือนคุณต้องผูกพันกับเขาไปตลอดชีวิต ทั้งที่เขาก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง คนที่เคยเป็นแฟนเก่า คนที่ทำไม่ดีกับคุณ คนที่ทิ้งคุณไปเท่านั้น ดังนั้นให้คุณกลับมามองโลกแห่งความเป็นจริง การที่ชีวิตคุณจะไปต่อได้ คุณต้องมองเขาอย่างจริงๆ ไม่ใช่ให้ค่าเขาสูงเกินกว่าความเป็นจริง และมัวแต่ด้อยค่าและไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าคุณอยากจะหยุดจากเรื่องนี้ คุณเลิกเรียกคำว่าพ่อของลูก ไปเรียกคำว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นแทน ไอ้ผู้ชายคนนั้นที่ทิ้งเราไป ไอ้ผู้ชายคนนั้นที่ทำไม่ดีกับเรา แบบนี้คุณถึงจะเริ่มต้นหลุดออกจากวงจรนี้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นชีวิตคุณก็จะไม่ไปไหนสักทีมัวแต่ผูกติดกับผู้ชายคนนี้ ส่วนในทางกฎหมายนั้นนะครับ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เราสามารถฟ้องให้เขารับรองบุตรและเรียกค่าเลี้ยงดูได้ แล้วการฟ้องร้องนั้นอาศัยระยะเวลานาน แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายมันไม่ได้ทำงานอีก แบบนี้ไม่รู้จะเรียกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดังนั้นตอนนี้ให้คุณคิดว่าคุณจะทำไงก็ได้ ให้ดูแลลูกให้ดีที่สุด หางานทำมาส่งเสียเลี้ยงดูลูกยังไงก็ได้ ให้เราสามารถอยู่รอดได้ ผมสรุปเลยนะครับว่าถ้าเราจะหลุดจากเรื่องนี้ได้ เราต้องไม่ให้ค่าเขาเกินกว่าความเป็นจริง แล้วเราต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ก่อน